คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงผู้ที่มีอายุตั้งแต่18ปีควรได้รับคำเตโอเคครับเออมาทันนี้เราก็าอยู่ช่วงจับบังนะเพื่อนๆมาวันนี้เราก็าอยู่เกมสาวถ้ำนะวันนี้เอาทุนมาห้าหมื่นคือแบบกะซื้อแบบเต็ม And it hurts so on the surface of my words And I put them all together in search Cause I wanna have worth Workin' hella hard till they put me in the dirt Gonna go far, man so I'll so be a star, man Life's like a blur when you're workin' this I'm taking a backseat, I'm Anybody else who is rappin', I'm nasty Ain't nobody able to catch me, they gaspin' They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed I got your girl, I see her laughin' and dancin' Hangin' on my one, she askin' to crash with me Smash with me, she's savvy She wants cash money, and she knows that I live lavishly uh. I wanna live, I'm cold inside Give all I have คือห yeah, so like ้าพ like ันได้แปดหลอยเก้าสิบฉันไม่สน ไม่ใช่มาซื้ออย่างเดียวครับผมโอ้โห oh, oh, ไม่ไมหลวะเออพันปี โอ้หซื้อห้าพันได้สองได้สามหนา้าโอ้เจียด เป็สี่ร้อยักพันทีฮ

เฮียจากห้าหมื่นกูโหเหมือนเอาตังค์มาทิ้งขว้างเลยเออให้มันเข้าหน่อยดีแม่งบทจะไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยนะโูุ้หเหลือหมื่นห้ามึงเข้าเออสิบอีกแมม โอเคเออแม่มีโอ้โหดูดิสามปีในปีไปปีในปีไปเบโอ้โหแมงไม่มาวะเบ๊อึ้งโอ้เออมาโอ้ออโหนึกว่าจะไม่มาเลย ลงมาสามพันโอเคได้อยู่โอเคไะมี่ยมาก็ไม่มีวะไม่มีดีฮะอุ้ยห้าพันเกี่ยวมาต้องเลยเอออุ้ยเจ็ดพันหกเออให้มันได้อย่างงี้ดีเออหมื่นแปดอุ้ยคืนทุนเฉยอุ้ยเดี๋ยวกำไรอุ้ยน้ำเงินน้ำเงินกูไม่มาอุ้ยก็หมดอุ้ยได้กำไรเฉยแม่มีซิบมห โอ้ oh, เขียวแม่งมาอุ้ยเหลือสิเบตหมุนเอาเพื่อสิบอีกชมพูข้างแรก,น,กน,นี่มาเออเขียวหมื่นแปดกินนิ่มกินนิ่มกินนิ่มเลยอย่างนี้กินนิ่มเลยนี่กินนิ่มนะเออคุณสามสิบไหมขึงคุณสามสิบไหมขึ้นไหมคุณสามสิบไปคูณสิบไปคูณสิบไป โอ้โหกพันเจ็ดโอ้ยี่บานเจี๊ยบเหลือหมื่นห้าคุณสามสิบโอ้ยมันมาดีจริงสิบมาคุณสามสองตายตายตา,ายต้องไม่มาคุกรแสนกระแสนมึงกินแตนไป ให้มันเป็นแตนไปอังนี้ก็เกินไปนะอังนี้ก็เกินไปนะอังนี้ก็เกินไปนะเออเต็มหน้าโอ้โหยูเขียวเออมาโอ้ย อัที่แล้วเหลือหมืรร่นห้าตอนนี้เหลือหมื่นห้าตอนนี้เหลือแปดหมื่นเอาให้สุดมาเฮ้เฟกเตอร์มาสี่ตัวนะ,โ,วะโอ้ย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 ยังยังยังรอโหูขอ,อ,อ,อไ,ได้ไหมแสนเดียวอะ เออยิงมาทั้งสองไม่ไม่เมาไม่น่าขอละจะไม่ขอละใช้สูตรแบบไม่ขอละเดี๋ยวเออโอ้ดูดิโอ้ไม่สูตรเหมือนตาที่แล้วเลยวะ chạy yến này sòng chạy yến này sòng chạy yến chạy yến này sòng là 8 mươi hửn rồi nãu ui mã ui meong ui meong mã chân xui đấy wá mã xui chân mình meong mã เขียวเไปอ่อไม่เคยจะให้ใช่ซีไม่ใช่ลูกรักไงอุ้ยน้ำเงินเขียวโอเขียวเ,เต็มหน้าโอ้ยหมื่นแปดอ่ออย่างนี้อย่างนี้แสนชัดเจนอุ้ยแดงอีกสองหมเก้าอุ้ยหลายโคตรดีตตงตงดึงตื <S <S ้ตืตตตดึงตืงตึ ตึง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 ึงตึงตึงห้าหมื่นห้าหมื่นห้าห้มื่นให้มันได้แบบนี้ดีให้มันได้แบบนี้ดีม้นถูกจัดปลัดบอกแบบนี้ดี โอเคูสวยจัดเลยสวยโคตรสวยเลยเฮ้ยพอกันดีโหใจเย็นดีเพื่อน<ะ>วา่าขังรีแปรบอยากเห็นมากเลยที่สองเมื่อกี้มันมายัางไงของมันอ๋อหกหมื่น หนึคุณหนึกคุณสองอนี่ไงเจ็ดร้อยี่คูณแปดโอ้โหพันแปดคูณสิบนี่ไงหมื่นแปดโอ้โหเจอดอกนี้ปี สองพันครูสิบสี่สองหมื่นแปดืิจริงว่ะเพื่อนคิดจริงไงสองโอเคนะเพื่อนเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ